ตอนนี้คุณลุงกับพี่ปอยนะคะกำลังเข้าไปช่วยขนของ จากสำนักงานนะคะ ไปขึ้นที่สูง ป้าก็เลยไม่ปีนเข้าไปเนาะเพราะว่ามันปีนยากเมื่อวานนี้ป้าก็ปีนเข้าไม่ได้ ป้าต้องเข้าทางหน้าบ้านนะคะ ทางประตูนะคะ แต่ว่าวันนี้บูธของป้ามันไม่สูงพอที่จะลุยไป เพราะว่าน้ำมันขึ้นเยอะนะคะ ตอนนี้น้ำขึ้นเยอะแล้วป้าไม่สามารถที่จะลุยเข้าไปตรงประตูบ้านได้ นอกจากปีนข้ามกำแพงเท่านั้นโอ้เรือตรงนั้นมีเรือยาวด้วยนะคะ ใช้เรือสัญจรไปมาแล้วนะคะ มีทั้งเรือยาว มีทั้งเรือใหญ่ ๆ มีทั้งเรือที่เป็น ป้าก็เรียกไม่ถูกเป็นเรืออะไรบ้างนะคะ ที่พี่น้องใช้สัญจรไปมาตอนนี้ ก็คือ น้ำมันอาจจะยังไม่ถึงกับว่าท่วม ท่วมหัวว่างั้นเถอะ แต่มันก็เปียกใช่ไหมคะลุยน้ำไปมันก็จะต้องเปียก ก็เลยต้องใช้เรือในการสัญจรไปมาไปตลาดไปซื้ออาหารนะคะ ไปทำภาระธุระก็ต้องใช้เรือแล้วล่ะตอนนี้ เนาะ ถนนตรงหน้าตรงนี้นะคะ ว้าว ประตูรั้ว ก็ขึ้นสูงแล้ว และฝนก็ยังจะตกอีกนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังรินลงมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวป้าก็ รอถ่าย อัปเดตให้ดูตรงนี้นะคะว่า จะเป็นอย่างไรนะคะ ป้าก็ไม่ได้ปีนเข้าไปข้างใน แต่รออยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่า เมื่อวานนี้กระสอบทรายที่กั้นหน้าบ้านตรงนี้ยังแห้งๆยังไม่มีน้ำมานะคะแต่มาวันนี้ น้ำท่วมกระสอบทรายเรียบร้อยแล้วนะคะ คือกั้นไม่อยู่นั่นเอง ถ้ามาเยอะกว่านี้ก็มีโอกาสที่จะเข้าบ้านของพี่น้องแต่ว่าก็สูงอยู่นะพี่น้องก็ทำนะคะที่อยู่ตามริมทางนี้ก็ทำบ้านสูงอยู่นะคะ แต่เป็นบ้านชั้นเดียว เนาะก็มีโอกาสที่น้ำจะขึ้นบ้านได้เหมือนกันแหละถ้ามันมาเยอะกว่านี้อีกนะคะ เขาก็ทำสูงเพราะว่าเขาทำทีหลังนะคะ แต่ว่าตรงโน้นของเรามันอยู่ที่ลุ่มนะคะทำก่อน ถึงแม้ว่าจะเป็นอาคารสูง3ชั้นแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะ เข้าชั้นแรกแหละ อย่างน้อยมันก็จะเข้าไปชั้นล่างแหละชั้นแรกนะคะ แต่เราก็มีที่พักของไว้ของชั้น2ชั้น3นะคะ มันก็คงท่วมไม่ถึงชั้น2ชั้น3หรอกนะคะ ก็คงมีที่พักของไว้อยู่ แต่ตอนนี้ อีกส่วนหนึ่งก็ยังอยู่ชั้นล่างนะคะ เห็นท่าไม่ดีเมื่อสักครู่นี้อาจารย์เกียรติคุณก็บอกว่ามันมีโอกาสที่จะเข้าบ้าน มีโอกาสสูงเลยนะคะ เพราะว่า ฝนก็ยังตกลงมาอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็น้ำเหนือที่กำลังไหลหลากลงมาด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะเติมน้ำตรงนี้ให้สูงขึ้น และมันก็จะต้องเข้าบ้านนี่แน่นะคะ เนาะก็ ต้องเฝ้าระวังอย่างน้อยเราก็ต้องเอาของขึ้นที่สูงก่อนนะคะ มองไปมุมโน้นนะคะ เราก็จะเห็นพี่น้อง พายเรือนะคะ สัญจรข้ามไปมา ที่ถนนนะคะ ตามตรอกตามซอยนี้ก็คือ รถไปไม่ได้แล้ว แถวนี้ต้องเรือเท่านั้นนะคะ ตอนนี้พี่ปอยกำลังจะ กลับออกมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไปช่วยขนของ ข้างในนะคะ ขึ้นที่สูง ตอนนี้ก็กำลังปีนรั้วออกมาเราต้อง เข้าออกด้วยวิธีนี้ ต้องเข้าออกด้วยวิธีปีนรั้วกันนะคะ ตอนนี้
บ่ลงบ่น้องปอย ว้าย จังไดวะ ไปหมองเก่าบ่หมองเก่าก็บ่
เนาะ
หมองเก่าหก ตัวบักใหญ่นึง
ไป
หมดแล้ว
วิดีโออ่ะ คือตอนนี้นะคะป้าเปียกจะลอง เดินไปดูเมื่อวานนี้หลังจากที่เดินเข้าประตูได้ด้วยรองเท้าบูทอันนี้นะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ มันน่าจะไปได้ถึงไหน เนี่ยเดี๋ยวป้าจะดูว่ามันไปได้ถึงไหนนะคะ เส้นทางวัดใจ ไปไทย
ลงไปด้วยบ่ได้เด้อ
จะสุดได้แค่ไหนนะพี่ปอยไม่ต้องลงมาหรอกเดี๋ยวจะเดินไปว่ามันจะสุดได้แค่ไหนที่รองเท้ามันจะ โดนน้ำท่วมโดนน้ำเข้านะ
จำนั่นนะ
ได้แค่นี้เอง ได้ถึงแค่นี้เองนะคะ วันนี้เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปเข้าประตูนี้ได้นะคะแต่ว่าวันนี้ไปได้แค่นี้เองค่ะทุกท่านมันจะเข้ารองเท้าแล้วนะคะ ก็ไปต่อไม่ได้นะคะ
สิหอดว่างขา ขั้นหอดประตูบ้าน
ไปต่อไม่ได้แล้วเราจะต้องไปซื้อบูทที่มันสูงๆนะคะ ต้องบูทที่มันสูงๆขึ้นมา เป็นชุดเลยนะมันจะต้องเป็นชุด
ยับเงินตัง
เลยนะคะ มันจึงจะสามารถลุยน้ำไปได้ ที่มันไม่ท่วมนะคะ ถ้ามันไม่ท่วมที่หัวของเราเราก็สามารถ ไปได้เลยนะคะเนี่ย ได้แค่นี้อาจารย์ แล้วก็ คงจะมาได้แค่นี้แหละ ไปแล้วนะคะ ของป้ามันสั้นนะคะก็เลยไปได้แค่นี้ ได้แค่นี้เอง ไป ไปดูที่จุดอื่นอีกนะคะ ก็ เสียดายมากเลยเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้เรือที่พี่น้องเต็มเลยพายมาตรงนี้แต่เดี๋ยวมาดูใหม่อีกทีนะคะ
โอ้
อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะก็คือถนนหน้า ตลาดสด อำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ ก็คือไม่สามารถที่จะสัญจรด้วยรถ นะคะต้องสัญจรโดยเรือเท่านั้นนะคะ ป้าก็มาดูนะคะเพื่อที่จะอัปเดตสถานการณ์น้ำของอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ ก็เรือเท่านั้นนะคะใช้เรือเพราะว่ารถก็ไม่สามารถสัญจรไปมาได้มีแต่เขามาดูน้ำกันนะคะ รถที่มาจอดที่นี่ ก็คือมาดูน้ำมาดูสถานการณ์น้ำแต่ว่าตลาดสดน่าจะเข้าแล้วไหม ถ้าสูงขนาดนี้น่าจะเข้าที่ตลาดสดแล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องอ้อมไปอีกทางด้านหนึ่งจึงจะเห็นนะคะ ว่ามันเข้าไปที่ตลาดไหม อันนี้คือสถานการณ์ของโลกทุกวันนี้นะคะก็เปลี่ยนไปนะคะ
มื้อวันอาทิตย์ตะกี้ จะไปขนอันออกจากบ้าน
มันเร็วมากเลยนะเมื่อวานนี้ก็คือน้ำมันไปได้ทุกซอกทุกมุมแหละถ้ามันมี ทางให้มันไปได้นะคะถ้าเราไม่กัน
มี
ให้น้ำอยู่นี่ก็คือน้ำไปได้ทุกที่ทุกแห่งที่เป็นที่ลุ่มนะคะ
มีคนมาแล้ว
น้ำมันก็จะไปที่ลุ่มกว่าอยู่แล้วนะคะมันก็ไหลมาเร็วมาก
บ่ว่าสิขนไปหยังมื้อนั้นน้ำมา ว่าขนของน้ำมาอีหลี
กลับออกไปดูอีกจุดอื่นนะคะ